สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ Spark สี่คูณสี่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ วันนี้ก็พาชมเป็น Euro5 นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ ก็สำหรับคันนี้คือสำหรับลูกค้าซึ่งใช้งานส่วนตัวก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปแต่งโชว์ก็ได้ หรือจะไปงานลุยเพื่อการทำเงิน เช่นวิ่งในสวนนะครับ สวนปาล์ม สวนยาง หรือบรรทุกผักขึ้นลงเขานะครับ สามารถใช้ได้ทุกรูปแบบนะครับตัวนี้ครับ มาดูกันครับว่ารถตัวนี้มีออปชันอะไรกันบ้างนะครับ ตั้งแต่ไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับ ก็ดีไซน์สวยงามนะครับ กันชนหน้าดีไซน์สวยงามนะครับ มีช่องระบายอากาศ Air Curtain นะครับ แล้วกับกันชนหน้าเนี่ยลูกค้าที่สนใจเนี่ยสามารถถ้าขับตัวนี้แล้วเนี่ยแต่งได้นะครับ ก็คือใส่กันชนหน้าซึ่งเป็นเหล็กนะครับ เพื่อความแข็งแรงครับสำหรับเวลาลุยได้นะครับ เวลาลุยเขาลุยป่านะครับได้เลยนะครับ กระจังหน้า Three Dimension นะครับตัวนี้ครับ มาดูครับจุดเด่นของตัว Spark ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ครับ คือล้อเนี่ย จะเป็นล้อกระทะ สิบหก นะครับนี่ครับยางโยโกนะครับรถเนี่ยเป็นรถยกสูงนะครับตัวนี้ครับต่างจากรุ่นธรรมดาก็คือสามารถขับเคลื่อนสี่ล้อได้นะครับลุยได้นะครับตัวนี้ครับเนี่ยครับช่วงล่างแบบปีกนกคู่นะครับ ครับมีระบบขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยนะครับตัวนี้ครับ ก็มาดูต่อนะครับก็คือตัวไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เสาอากาศอยู่ด้านบนนะครับ กระจกหน้าจะเป็นบานใหญ่เห็นได้สบายๆนะครับตัวนี้ครับกระจกด้านข้างเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับสีบรอนซ์นะครับ Spark สามจุดศูนย์ ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ตัวนี้ Euro ห้า คือเราไม่ต้องเติมน้ำยา AdBlue นะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ประหยัดขึ้นนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีตัวนี้เราสามารถแต่งนะครับเป็นบันไดข้างเสริมได้เป็นบันไดเหล็กนะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถ ลุยได้นะครับ กันมอไซค์ได้ต่างๆนะครับ มาชมภายในรถนะครับ นี่ครับแผงประตูก็จะเป็นโทนดำนะครับ แผงข้างเป็นผ้านะครับ คอนโซลดำนะครับ มีที่วางของนะครับ แล้วก็จอเนี่ยเป็นจอสัมผัส แปด นิ้วครับ เหมือน V-Cross Z นะครับ ตัวนี้จะลิงก์กับระบบขับเคลื่อนด้วยนะครับ ก็คือ Terrain Command นะครับ สอง High สี่ High สี่ Low นะครับ ลิงก์กับจอกลางนะครับ แล้วก็ระบบ Rough Terrain Mode นะครับ ตัวนี้มีมาพร้อมนะครับ แล้วก็มีระบบ Diff Lock นะครับ พิเศษก็คือสามารถไปได้ทุกที่นะครับ ตัวนี้ครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด เบรกมือตรงกลางนะครับ เบาะ ไวนิลดำนะครับ แยกซ้ายขวานะครับ ถือว่าเพียบพร้อมนะครับ ภายในก็จะมีไฟส่องแผนที่นะครับ ไฟส่องสว่างในรถนะครับ มาพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นนะครับ การดีไซน์ของตัวกระบะนะครับ มีเหล็กกันกระแทกครับ เพื่อการใช้งานนะครับ ด้านข้างก็จะมีหูตลับร้อยนะครับ นี่ครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีคำว่า สี่คูณสี่ Diff Lock นะครับ ตัวนี้ผ่านได้ทุกอุปสรรคนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ชุดไฟท้ายนะครับ ฝาท้ายล็อก สามารถล็อกแน่นได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งนะครับ นี่ครับ กันชนท้ายเหล็กนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ หรือว่าแต่งเพื่อการใช้งานนะครับ สามารถแต่งได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมียางอะไหล่ให้พร้อมนะครับ แล้วก็ช่วงล่างตัวนี้จะเป็นแบบเพลาหามแหนบ ก็คือเพลาเนี่ยอยู่ใต้แหนบนะครับ ตัวนี้ครับ มาดูด้านขวาของตัวรถนะครับนะครับเขียนคำว่า สี่คูณสี่ นะครับ diff lock นะครับเฉพาะ Spark สี่คูณสี่ เท่านั้นถึงจะมีให้นะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยล้อกระทะ สิบหก ยางโยโกฮาม่านะครับตัวนี้ก็ถือว่ายกสูงนะครับสามารถลุยงานได้นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็พาชมนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ครับ มาดูด้านผู้ขับขี่นะครับแผงข้างนะครับพร้อม central lock ให้พร้อมนะครับมาแบบนี้เลยครับแล้วก็เบาะไวนิลดำนะครับดีไซน์ใหม่นะครับ เลื่อนได้เอนได้ปรับได้นะครับสะดวกสบายนะครับ นะครับเบรกมือตรงกลางนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นภายในของตัว Spark ตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับซึ่งพิเศษสุดสำหรับระบบขับเคลื่อนนะครับแล้วก็เรือนไม้ใหม่นะครับพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับนี่ครับมาแบบนี้เลยนะครับปุ่มปรับไอเสียนะครับตัวนี้คือลดมลพิษด้วยนะครับตัวนี้ลดได้ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ก็ด้านขวาจะเขียนที่ สามจุดศูนย์ นะครับนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็พาชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ Spark สี่คูณสี่ นะครับสำหรับการลุยงานการทำเงินนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของดาวน์ต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือติดต่อที่ TikTok Facebook YouTube สมนึก ISUZU Online นะครับเบอร์มือถือได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมผมมากครับ